ดำ
หายังไอ้ โอ้
ทองดำ
เอาไปกินซี่เมื่อนะจันมาบ่ได้กินโดนละ
หวานเป็นคือบักม่วงแก้วตอนมัน เขาเรียก ทองดำ
อันนั้นน่ะหน่วยหนึ่ง ทองดำ จักเอื้อนถือว่าถือแม่งบ่ แม่ง มะม่วงมะม่วงหล่น
อืมโดนบ่ได้กินดอกมันแตกครับ
จักแมนบ่แมนจักเอื้อนถือบ่ถือ
เอ้า บ่ถึงเลยสักตัวเขาเอิ้น มันมันนี่มัน
ทองดำมาดำก็ดำโลด
มันสิคล้ายบักม่วงสมัยเก่าแต่กี้เป็นจังซี่บัก มันบ่แม่นบักม่วงแก้วบ่แม่นบักม่วงนั่นแต่ตอนหน่วย หน่วยมันสิยาวกว่าบักม่วงแก้ว
ไม่ต้องสัมปทานคุณไป
มัน มันสิหอมหวานพื้นเก่า
จะได้อีหยังไปแหน่คือหลายแต่นั้น
พันธุ์เก่าอันนี้ก็ได้หยังได้แต่บักม่วงตัว
ได้ได้บะม่วง ไปฝากแม่เฒ่า
คือก็ก็
คุณยายบอกชอบมากว่าสั่น ลนหลายหลายจ้ะลนหลายแห้ง
ก็หล่น ตอนนี้มีก็กิน
ใกล้สิโคบแล้วเด้ ลนคักลนแน่ใกล้สิโคบแล้วผู้ใดสิมาเจ็บก็มาเด้อ
เริ่มแล้ว หากินยากนี่กะล่อนหอมหอม
มันสิเบิดก่อน หอมหอม
โอ้ยหอมสดชื่น
หน่วยใหญ่
มันเป็นอู้
นั่น
หวาน
หน่วยใหญ่ดีดี
ไปทิ่มไว้จักสองมื้อให้มันเบิดยาง
มันเพียแล้ว
ให้มันเบิดยางมันก็บ่คันมันสิหวานหอมหอม
เดี๋ยวเอาไปให้พญายเลื่อนกินน้ำ
หวานหอมหอม
เดี๋ยวพูดตอนแรกได้พูดละครึ่งถุง
คือสงสัยก็มีเครื่องส่งอย่าง
อันเด้อีกถุงอัน
คือว่าทอน นี่เพราะว่าแดดมันร้อนเก็บเอามันกูบ่เห็นมันเก็บคู่เดียวเจ้าก็จะวางไปสงสัย
บ่ว่าดอก
ของโลกสิ นี่พี่น้องคนงานเก็บบ่ไหวดอกแดดมันร้อน อืมได้เท่าใดก็สร้างมันบ่ได้ว่ากันดอก แดดร้อนเนาะ มันช่วงมาปลายฝนน่ะเออมันก็เขาเจ้าก็เก็บมือนึงอะจนได้บอกพ่อพุ่นละ อันนี้มันแดดร้อน เฮ็ดจังได๋ล่ะ ฝนฟ้าอากาศมันร้อนมันเอาอะ ให้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
แต่ถ้าใดก็เอาก็สุดความสามารถของแต่ละคนแล้วมันแดดร้อน
อืม เออก็เท่านั้นล่ะ
ผู้ก็กำลังสวยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
นี่ก็
ผู้โดนฝนกำลังสวยอยู่จ้ะ นี่ใบ ปีนี้ผู้งามเร็ว ข่อยก็อยากเว้าไทยแต่ข่อยก็เว้าบ่แข็งแรงเลยพี่น้องข่อยอยากหัดเว้าหัดเว้าหัด อันนี้ก็ผลงานตัวเอง
มันเอา
ผลงานตัวเอง
บ่แดดดอก
มันบ่ได้เป็นอย่างเด้อมันเป็นน้ำฝีมือคน
แต่ว่ามันมันครึ้มมันบดไข่อยู่มันก็จักหน่อยแดดบ่เผา แต่ว่าอากาศมันก็อ่อนเอานะมันบ่มีลม
อืม ผู้ก็กำลังสวยละ เอาไปให้ผู้เฒ่าแหนบให้มื้ออื่นเช้าก็ค่อยมาเอา ไปเมียนไว้พอดีละ
เอาถุงนั้นเนี่ยเนี่ยถุงนั้นก็สิเต็มขึ้นไปจับใส่ไปบัวถ้าได้จับดอก
ก็อันนี้เป็นแหนบใส่ก็ได้เป็นสองถุงให้มื้ออื่นเช้าค่อยมาเอามื้ออื่นเช้าค่อยมาเอาเที่ยเดียว
เอาเข้าไปแล้วไงเออมื้อเช้ามาเอาก็ได้ เอามาไปพร้อม
บ่ ถามเบิ่งยายกันกันยายกันว่างบ่ยายกันว่างก็ให้ยายกันว่าเจ็บผู้กับไอ้เหมียวเขาก็ใส่ปุ๋ยอ้อย
ใส่ผู้เดียวก็เมียเดะมาตักเองอีกฮ้อนเอา
เอ๊ะว่าเจ็บผู้ซอยกันตะ <laughs> บอกเก็บผู้ <laughs> บ่อึดแต่เวียกดอกคันว่าเจ็บผู้